ครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับข้อมูลช่วงต้นเกมนะครับที่เราควรรู้นะฮะโดยเฉพาะช่วงวันแรกหรือสัปดาห์แรกที่เกมเปิดนะครับเพื่อทำให้เราเล่นง่ายเล่นสบายนะครับและไปได้ไกลนะครับโอเคก่อนที่ไปรับชมนะครับรายละเอียดข้อมูลฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับโอเคไปครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบเล่นเกมที่ต้องปล่อยบอทปล่อยฟาร์ม auto AFK ไว้วันนี้ผมมีตัวช่วยมานำเสนอนั่นก็คือแอป UG Phone แอป Cloud Phone ที่เปรียบเสมือนมีมือถืออีกเครื่องนึงไม่ต้องพกพานะครับไม่ต้องชาร์จแบตแล้วก็ไม่ต้องเปิดไว้ให้แบตเสื่อมก็สามารถเล่นเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Mobile Cabal Mobile รวมถึงเกมอื่นๆที่เราต้องปล่อยบอท AFK ไว้ก็สามารถเล่นได้และบอกเลยว่าแอปนี้ราคาถูกมากเพียงแค่200กว่าบาทต่อเดือนนะครับรวมถึงถ้าใส่โค้ดส่วนลดก็สามารถลดได้อีกนะครับจัดเลย
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับร้าน ACK Game Top Up Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง 30% บวกบวกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ RoV PUBG หรือว่า ROX รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Top Up Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจากอาเล้ง GiMiNG นะครับ
สวัสดีครับพบผม RLeng GiMiNG นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ7เรื่องที่ควรรู้นะครับก่อนเล่นเกมนี้นะฮะ ก็เป็นความรู้ช่วงต้นเกมนะครับที่สำคัญจะทำให้เพื่อนแบบว่าเล่นง่ายและก็สนุกกับเกมนี้มากยิ่งขึ้นนะครับโอเคงั้นไปเรื่องแรกกันเลยดีกว่านะครับเรื่องของนะครับเลเวลแล้วก็ quest หลักนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในช่วงต้นเกมเลยนะครับเพราะว่าในการที่เราเลเวล ขึ้นนะครับในช่วงแรกเนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับ quest หลักเลยนะครับเพราะว่า quest หลักเนี่ยจะเป็นตัวอัพเลเวลชั้นดีในช่วงต้นเกมเนาะนะครับซึ่ง จากที่ผมลองเล่นมา test day 1นะครับหรือว่าเล่นมาประมาณ8ชั่วโมงเนี่ยนะครับมันจะตันอยู่ที่ประมาณเวล33 34เนาะแล้วก็ ถ้าให้แนะนำนะครับถ้าเป็นไปได้วันแรกนะครับ เคลียร์ quest หลักนะครับไปให้ได้ถึงบทที่นะฮะ3 quest 16เนาะก็ผมใช้เวลาประมาณ8ชั่วโมงสายฟรีตัวฟรีนะครับแบบไม่ใช้ของกิจกรรมนะครับก็มันเพื่ออะไรทำไมถึงต้องไปปลดล็อกยันตรงนู้นเลยนะครับเพราะว่าการที่เราเลเวลนะครับแล้วเราก็ผ่าน quest หลักเนี่ยนะครับมันจะปลดล็อกพวกฟังก์ชัน dungeon นะครับโดยเฉพาะฟังก์ชัน dungeon เนี่ยนะครับพวกนี้แล้วก็ dungeon ชั้นสูงที่ใช้ฟาร์มหาทรัพยากรเนาะนะครับรายวันรายสัปดาห์พวกนี้นะครับซึ่งจำเป็นมากๆนะครับใครเอาไปใช้ปั้นตัวก็เก่งขึ้นใครเอาไปขายก็ได้เพชรมาปั้นตัวนะครับก็หรือว่าจะเอาเพชรไปขายก็แล้วแต่นะครับซึ่งสำคัญมากๆนะครับ quest หลักแล้วก็เลเวลช่วงแรกเนาะเพราะว่าบาง quest นะครับ ไม่ใช่บางดันนะครับบางชั้นเนี่ยมันระบุพวกเลเวลด้วยนะครับเนาะเลเวลแล้วก็บทเนื้อเรื่องเลยสำคัญนะอย่างเช่นดันเนี้ยนะครับมันจะปลดล็อกตอนที่ผ่าน บทที่3 quest สุดท้ายนะครับดันเนี้ยนะครับในการฟาร์มไม่งั้นลงไม่ได้เนาะแล้วก็อันนี้คือความสำคัญของเลเวลแล้วก็ quest หลักนะครับต่อมาเรื่องที่2นะครับถ้าเราเดิน quest หลักนะครับ ไปเรื่อยๆแล้วนะครับเริ่มไม่ไหวกับมอนนะครับความยากของเกมนี้ของ quest หลักก็คือมอนมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับเนาะเราก็ต้องอัพ stat ใช่ไหมครับ ถ้าอัพ stat สุดแล้วนะครับใช้ของกิจกรรมหรือว่าเติมนะครับยัดสมุดอะไรพวกนี้นะครับสุ่มกาชาแล้วนะครับจนแบบ หมดตังค์แล้วหรือว่าอยากประหยัดแล้วนะครับก็นะครับไม่ไหวแล้วนะครับให้ไปทำพวก quest รอง quest เสริมพวกนี้นะครับเนาะไม่ว่าสายฟรีหรือสายเติมนะครับถ้าไม่ไหวแล้วไปทำ quest เสริมครับพวกนี้มันจะได้เลเวลเพิ่มนะครับได้ทองอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยพวกนี้เวลได้เวลได้ทองนะครับพวกนี้นะครับ ก็ไปทำ quest เสริมนะครับแล้วก็เสริมอีกนิดนึงนะครับก็ถ้าหมดแล้วทำ quest เสริมหมดแล้วนะครับ มาทำ quest รายวันได้นะครับแล้วถามว่า quest รายวันควรทำ quest ไหนนะครับ quest ที่ผมแนะนำนะครับจะเป็น quest ที่มันได้หินตัวนี้นะครับซึ่งหินตัวเนี้ยนะครับมันใช้ในการ craft ของฟ้านะครับเนาะก็ เอาเราจะได้มีของฟ้าไปใช้กันนะครับเนี่ยพวกของฟ้าพวกเนี้ย นะครับ เนี่ย เนาะพอมีหินตัวนี้มันก็จะเก่งขึ้นด้วยนะครับหรือว่านะครับอ๋อแต่ของที่ได้จาก quest มันขายไม่ได้นะครับโอเคนะครับก็มา craft เนาะนะครับหรือพี่ตาลเนี่ยนะครับถามว่าจำเป็นไหมก็จำเป็นนะถ้าไม่ซื้อในตลาดกลางเนี่ยก็มาทำ quest รายวันแล้วก็เอาไป craft นะครับเอาไปตีบวกนะครับยิ่งเพราะว่ายิ่งตีบวกมันก็ยิ่งโหดขึ้นเพราะมันได้ stat มากขึ้นเนาะนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับ quest รองนะครับเรื่องที่2แล้ว quest เสริมนะครับเรื่องเดียวกันนะครับแล้วก็ quest รายวันนะครับต่อมาเรื่องที่3นะครับเรื่องของ dungeon นะครับเนาะก็ต้องแนะนำกันนะครับก็คือเกมนี้นะครับ dungeon มันจะแบ่งเป็น3อย่างนะอันนี้คือจากญี่ปุ่นเนาะนะครับก็จะเป็น dungeon ปาร์ตี้นะครับที่เน้นลงเป็นปาร์ตี้แล้วก็เป็น dungeon นะครับเป็นทั่วไปนะครับแล้วก็ dungeon ในการฟาร์มมอนนะครับซึ่งเวลาฟาร์มมันจะได้ทรัพยากรนะครับของแต่ละดันนะฮะซึ่งมันจะแบ่งเป็น dungeon รายวันรายสัปดาห์นะครับรายวันก็คือมันจะมีเวลาให้ต่อวันนะครับสัปดาห์ก็คือเวลาให้ต่อสัปดาห์เนาะอย่างเช่นอันเนี้ยนะครับต่อวันก็คือ1ชั่วโมงอันนี้ต่อวันก็ต่อสัปดาห์ก็8ชั่วโมงนะครับซึ่งเวลาในการรีนะครับเวลาของมันก็คือตี 4นะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอเซิร์ฟญี่ปุ่นเซิร์ฟ global เซิร์ฟไทยเราว่ากี่โมงนะแต่คิดว่าน่าจะตี 4เหมือนกันนะครับแล้วก็ ต่อมาเรื่องของ dungeon โลกอันนี้ผมยังไม่เคยเล่นนะครับแต่เป็นคอนเทนต์ข้ามเซิร์ฟนะครับก็ผมยังไม่เคยลองนะครับไม่รู้ว่า global มันจะเข้าเลยไหมนะครับก็ประมาณนี้นะครับซึ่งแต่ละดันอย่างที่บอกไปก็ นะครับดันเลเวลดัน stat นะครับจะได้ลงชั้นสูงๆได้นะครับอันไหนเป็นดันสัปดาห์ก็ลงท้ายๆสัปดาห์ก็ได้นะครับดัน stat กันไปก่อนนะครับประมาณนี้เนาะเรื่องของ dungeon นะครับอ้ออีกทีอันนี้สำคัญมาก dungeon ปาร์ตี้ก็คือนะครับมันจะมีรอบฟรีให้สัปดาห์ละ3ครั้งนะเพราะนั้นนะครับ ท้ายสัปดาห์ค่อยลงนะครับแบบ stat สูงสุดและของสัปดาห์นี้ค่อยลงนะครับเผื่อจะเลือกชั้นที่ โหดที่สุดเท่าที่เราลงได้นะครับ เนาะอย่างเช่นอันเนี้ยนะเขาปลดล็อกดัน2นะครับตัวนี้ปลดล็อกดัน2ก็คือเนี่ยมันมีสิทธิ์ drop ของม่วงด้วยเพราะถ้าลงชั้นแรกเนี่ย ดันแรกมันได้สูงสุดแค่ของฟ้านะครับ ก็ลองดูนะฮะแล้วก็พวกนี้ถามว่าลงท้ายสัปดาห์แล้วระหว่างสัปดาห์ระหว่างต้นเกมไม่ต้องลงเลยเหรอ จะไม่ลงก็ได้นะครับหรือว่าจะเก็บใบพวกนี้ไว้นะครับซึ่งใบเนี่ยมันจะแจกตาม quest ด้วยนะครับนิดนึงนะครับแล้วก็นะครับมันจะมี drop ใน dungeon นะครับ มันจะมี drop ใน dungeon นะครับพวกนี้ เนี่ยมันจะมี drop ใน dungeon นะครับเนี่ยดูดิยิ่งชั้นสูงยิ่งแพงนะครับก็มาฟาร์มมา drop กันได้เนาะนะครับก็ประมาณนี้นะครับรอฟรีก็เอาไว้ท้ายๆสัปดาห์เราค่อยลงนะครับอันนี้ระหว่างอันนี้เรื่องที่3 dungeon นะครับต่อมาเรื่องที่4กาชาเกมนี้บอกเลยว่ากาชาหนักหน่วงมากนะครับเกมเกาหลีเนาะก็ มีกาชาทั้งหมดนะครับก็จะมีตัวละครนะครับหนึ่งเลยตัวละครนะครับสวยๆแจ่มๆแบบนี้เลยเบิ่มๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวละครนะฮะ นี่เนาะก็มีระดับ tier ขาวเขียวฟ้าม่วงทองนะครับ แล้วก็แดงนะ เนาะเราสามารถสุ่มกาชาได้จนถึงทองนะครับส่วนแดงเนี่ยเราต้องผสมเอานะครับเอาตัวที่ซ้ำ ทองได้ซ้ำมาแล้วก็ผสมนะครับประมาณนี้ทุกระดับเองก็เหมือนกันนะครับสามารถซ้ำ ผสมได้เนาะตัวซ้ำมาผสมได้นะครับ เนาะแล้วเวลาเราสุ่มกาชาถ้าเป็นตัวละครเนี่ยมันจะได้เฉพาะอาชีพของเราอย่างเช่นโจรนะครับจะมี2สายก็คือธนูนะครับแล้วก็แอดเนาะนะครับเวลาสุ่มออกมาก็จะออกมา2สายนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวซ้ำมาผสมแต่ถ้าอนาคตเพิ่มสายการเล่นขึ้นมามันก็จะสุ่มได้สายใหม่ด้วยนะครับประมาณนี้เนาะนะครับ เนาะอันนี้เรื่องของกาชานะครับถามว่ากาชาเกมนี้มีการันตีไหมนะครับมีนะครับเนาะเอาเมื่อกี้ลืมให้ดูกาชาอื่นนะครับมีการันตีด้วยนะครับ ก็คืออย่างเช่นตัวละครนะครับ ฟ้าผสมม่วง15ครั้งนะครับได้ม่วงการันตีนะครับอันนี้ทองผสมทองเนาะนะครับ15ครั้งนะครับได้การันตีทองนะครับอันนี้ผสมแดงนะครับทองขึ้นแดงนะครับ10ครั้งได้การันตีแดงเนาะเนี่ยพวกสัตว์ขี่อาวุธมีครับมีการันตีให้เนาะนะครับ เมื่อกี้ดูตัวละครไปแล้วต่อมาสัตว์นะครับสัตว์พาหนะเนี่ยมันแยกเป็น2อย่างเนาะก็คือสัตว์ขี่นะครับ ตัวเบลอเลยนะครับเวลาขี่นะครับแล้วก็เครื่องร่อนนะครับเครื่องร่อนนี้เราใช้เวลาร่อนจากที่สูงกับเวลาเราวาร์ปไปไหนนะครับน้องจะแบกเราไปนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็ต่อมาเป็นอาวุธ เนาะอาวุธนี้ก็อย่างที่4แล้วนะครับ นี่อาวุธแดงนะครับ ก็ผสมเหมือนกัน นะฮะเราสามารถสุ่มได้ถึงทองนะครับประมาณนี้อันนี้ทองก็ดูแบบไม่ฟุ้งฟิ้งเกินนะฮะ ทองเนี่ยนะครับผมลืมปรับภาพสุด นะเพื่อความสวยงาม นะฮะแล้วก็ มี rune กาชา rune ด้วยนะครับก็สุ่มแล้วก็ rune มายัดได้นะครับอันไหนไม่ใช้ก็มา craft ได้นะครับอันนี้คือกาชา นะฮะแล้วก็ต่อมาเรื่องของ skill นะครับเกมนี้ต้องบอกว่ามันมีพวก skill ทองนะครับ skill ม่วง แล้วพวก skill ทอง skill ม่วงเราสามารถ ซื้อเองได้เลยนะครับไม่ต้อง drop จากบอส เรื่องของ skill active เนาะ นะฮะเดี๋ยวพาไป นะฮะมันต้องไป map หลังๆมันถึงจะปลดล็อก skill นะครับ map ต่างๆก็ปลดล็อกตาม บทเนื้อเรื่องที่เรา เล่นไปถึงนะครับ
この本を読む。
เนี่ยนะครับ skill ทองอะไรพวกนี้นะครับก็ราคาหลัก70 ล้าน skill ทองก็100 ล้าน150 ล้านนะครับ นะพวกนี้นะครับก็สามารถใช้ทองซื้อได้หมดเลยนะครับอันนี้ skill นะครับแต่ skill เนี่ยมันจะแยกระหว่าง skill active พวกนี้หรือว่า buff เนี่ยพวกนี้ใช้ทองซื้อกับอีกอันนึง skill passive skill passive เนี่ยมันจะได้จากการที่เราฟาร์มมอนนะครับ drop จากมอนนะครับเท่านั้น เนี่ยมันจะมีอยู่นะครับเนี่ยฟาร์มมอนตีบอสนะฮะตีบอสก็มี skill นะฮะ เดี๋ยว ผมหาให้ดู นะครับเนี่ยพวกเนี้ย มันจะมีเล่ม skill นะครับ drop แล้วแต่โซน เนี่ยอันนี้ใบอัพ skill นะครับ ใบอัพ skill passive เล่มอยู่ไหนแต่ละที่มันของ drop ไม่เหมือนกัน นะฮะ ที่นี่ไม่มีเล่มเหรอ ต้องไป map 2อ่ะ อันนี้ผมก็ยังจำไม่ได้นะครับที่ไหน drop อะไรบ้าง <laughs> แต่ที่ไม่เหมือนกัน เนี่ย แต่ละโซนมันก็ drop ของไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยพวกเนี้ย มี skill drop เล่ม skill อะไรพวกนี้ครับซึ่ง drop มาก็ขายได้เดี๋ยวจะใช้เองก็ได้ถ้ามันตรงสายเรานะครับไม่ตรงเราก็ขาย ซึ่งราคาก็สูงเหมือนกันนะครับ เนี่ยเขาก็มาลงตลาดกัน skill นะครับพวกนี้ ก็หลายพันเพชรนะครับหลายเพชรเนาะ ก็ drop กันได้นะครับมีเป็น2อย่างซื้อทองกับ drop เอานะครับเพราะนั้นเรื่องของทองก็สำคัญนะครับ เรื่องทองเลยกลายเป็นเรื่องที่6ของเรานะครับ ทองเกมนี้นะครับ เราหาได้จากการที่เราฟาร์มมอนนะครับแล้วก็ทำ quest พวกนี้เราก็ได้ใช่ไหมครับเนาะแล้วก็ความสำคัญก็คือทองเนี่ยนะครับ ในการเล่นนะฮะต้องมาหน้านี้ เนาะ เกมนี้สามารถสร้างตัวรองได้นะครับ ซึ่งตัวรองเนี่ย เมื่อกี้ทองมี2ล้านกว่านะครับ ทองเชื่อมโยงกันนะครับ นะฮะ ทองสำคัญมากนะครับ ฟาร์มมอนหรือว่าเราจะมาเล่นตัวรองหาทองนะครับก็ได้นะครับทำ quest หลัก quest รองกับตัวทองรับรางวัลรับทองจาก quest อะไรพวกเนี้ย นะครับหรือว่าลง dungeon นะครับรอบในการลง dungeon นะครับก็แยกกันนะครับระหว่างตัวหลักกับตัวรองรอบในการลงแยกกันนะครับ ก็มาเล่นตัวรองได้นะครับ นะครับหาทองเพิ่มนะฮะก็ประหยัดเอานะครับแล้วก็ข้อดีของตัวรองนะครับก็คือความสำคัญเนี่ย ก็คือ มันตัวรองเนี่ยอยู่ในเรื่องที่7ของเราก็คือตัวรองเนี่ยนะครับกาชานะครับรวมกัน เนาะ รวมกันทั้ง ID เลยกาชาตัวละครกาชาอาวุธนะครับรวมกันหมดนะครับสัตว์ขี่เครื่องร่อนนะครับแต่ที่แยกก็คือนะฮะความสำเร็จนะครับ เพราะนั้นถ้าใครเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมไม่ต้องนะครับเสียเวลานะครับถ้าสายฟรีนะครับ มาเล่นตัวรองแล้วก็ปลดล็อกเลเวลก็ได้อะอย่างน้อยเอาแค่30ก็ได้ครับเอาตัวละครฟ้านะแล้วก็เอาตัวละครฟ้าไป ที่ได้ซ้ำเนี่ยไปผสมเป็นม่วงก็ได้นะครับ เนาะแต่คนเกาหลีเขาคนญี่ปุ่นคนเกาหลีเขาแนะนำว่าให้ไปเล่นถึงเวล50อ่ะ50 60อ่ะเอาตัวละครม่วงไปครับเป็นทอง อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ ไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่าไหวหรือเปล่านะครับเนี่ยเวลาสุ่มสมมุติว่า อันนี้มันเป็นกาชาที่แจกแล้วมันก็ล็อกอาชีพให้สมมุติว่าเมื่อกี้ตัวข้างนอกผมเล่นเป็นพระใช่ไหมครับเวลาสุ่มออกมายังไงก็จะเป็นพระ นะครับ อันนี้คือรายชื่อของตัวละครที่จะได้เห็นไหมครับมันมี6ก็คือพระเนี่ย2ตัวนะครับพาลาดิน2ตัวแล้วก็ตัวพินอีก2ตัวนะครับเวลาเลือกเป็นพระมันก็จะล็อกแค่พระเลยเพราะนั้นถ้าเราอยากได้ตัวซ้ำก็ ดูว่าอาชีพไหนที่เรามีนะในรายชื่อนี้เราก็เลือกแล้วเราก็สุ่มมันจะสุ่มแค่2ตัวนี้เท่านั้นนะครับประมาณนี้เล่นตัวรองมาเอากาชาแบบนี้ก็ได้นะครับ เนาะนี่คือข้อดีของตัวรองนะครับเนาะก็ประมาณนี้สำหรับ7เรื่องนะครับก็มาสรุปกันก็คือเรื่องแรกเรื่องเลเวลแล้วก็เรื่อง quest หลักนะครับแนะนำเลยนะครับว่าช่วงแรกนะครับเล่นจนถึงบทที่3 quest สุดท้ายนะครับเพื่อปลดล็อกพวก dungeon นะครับ จะได้ฟาร์มนะครับแล้วก็ปลดล็อก dungeon จะได้แบบฟาร์มรายวันได้นะครับแล้วก็เรื่องที่2ก็คือนะครับถ้าเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับทำของอะไรแล้วเริ่มไม่ไหวนะครับเวลไม่ไปแล้วนะครับมาทำ quest เสริมนะครับแล้วก็ quest รายวันนะครับแล้วก็เรื่องที่ เมื่อกี้เรื่องที่2นะครับแล้วก็เรื่องที่3ก็คือลง dungeon นะครับ ลง dungeon รายวัน เอาภาพประกอบด้วย เนาะอย่าลืมลง dungeon รายวันนะครับ แล้วก็ dungeon ปาร์ตี้เนี่ย นะครับแนะนำว่าลงท้ายสัปดาห์นะครับรอบฟรีนะครับพวก dungeon รายวันก็ลงกันด้วยนะครับฟาร์มของมาพัฒนาตัวละครได้นะครับแล้วก็เรื่องที่4ก็คือกาชานะครับกาชาก็ ลองสุ่มดูขอให้โชคดีนะฮะ <laughs> แล้วขอให้ได้ทองกันนะครับใครจะเติมหรือใครจะรอซื้อ ID ก็ลองดูครับแล้วก็เรื่องที่ 5 เรื่องของ skill นะครับ skill ก็แบ่งเป็น 2 อย่าง skill ที่ใช้ทองซื้อนะครับกับ skill ที่เป็น skill passive ที่ drop จากมอนนะครับแล้วก็รวมถึงพวกนี้เนาะก็แยกกันเพราะนั้นเรื่องของทองก็สำคัญนะครับแล้วก็เรื่องที่ 6 เรื่องของทองก็คือพยายามฟาร์มมอนนะครับให้ประหยัดทองไว้นะครับประหยัดเลือดเนาะประหยัดเลือดพอประหยัดเลือดแล้วเราก็ไม่ต้องเอาทองไปซื้อยานะครับประมาณนี้เนาะก็ลองดูนะครับ เรื่องของทองเนาะแล้วก็ เรื่องที่ 7 เรื่องของตัวรองนะครับตัวรองจะสร้างมาหาทองเพิ่มก็ได้ทำ quest หลัก quest รองหรือว่าจะดันเลเวลให้มันได้ตัวความสำเร็จได้กาชาเพิ่มนะครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับทั้ง 7 เรื่องนะครับก็ถ้ายังไงนะครับถ้าถูกใจนะครับหรือว่า คลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเนาะยังไงวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วไงเจอใน live stream นะครับใครมีคำถามอะไรก็มาสอบถามใน live stream หรือใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมหรือว่าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็พิมพ์มาบอกกันได้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกัน